ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะและเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ เจ็ดสิบสี่ ของรายการ Wrestling Mode แล้วละฮะซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บตกแมตช์มวยปล้ำของ Mercedes Mone ทั้งในศึก Sakura Genesis ของสมาคม New Japan Pro Wrestling แล้วก็ศึก All Star Grand Queendom ของสมาคม STARDOM ที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะที่ยังคงเฝ้ารอคอยที่จะได้รับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode เทปนี้แบบใจจ่อใจจ่อเนาะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะที่เราได้ทำการดองเทปนี้แบบชิบหายไวป่วงกันเลยทีเดียวเนาะแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะคือช่วงนี้ค่อนข้างจะขี้เกียจนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้เสียงค่อนข้างเยอะก็เลยเอออยากจะพักบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าเราถือคติมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาเนาะอย่างน้อยก็ยังมาก่อนที่ศึก Backlash มันจะมาถึงอะนะก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรือเปล่าอ่ะช่างมันเถอะนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตะกี้นี้เนาะว่าเทปนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บตกแมตช์ของโมเน่ในศึกใหญ่ของสมาคม New Japan Pro Wrestling แล้วก็สมาคม STARDOM ช่วงที่ผ่านมานี้เนาะซึ่งเราก็จะทำการสรุปแบบรวบยอดให้ทีเดียวเลยก็แล้วกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเก็บตกเนาะอย่างที่บอกดังนั้นเราจะไม่ขอทำการวิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์แบบลงลึกมากก็แล้วกันหนึ่งเลยเนี่ยเพราะว่าเราเองก็ดูสองแมตช์ที่ว่าเนี่ยผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะก็เลยอาจจะทำให้ลงลงลืมๆรายละเอียดไปบ้างเนาะในส่วนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังคนไหนเนี่ยอยากจะช่วยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสองเลยเนี่ยเพราะเราเองก็ไม่ได้คุ้นเคยกับนักมวยปล้ำหญิงญี่ปุ่นหลายๆคนที่จะต้องพูดถึงในเทปนี้นะคะและในเมื่อเราไม่มีความรู้เราไม่มั่นใจเราจะไม่เสอะไปวิจารณ์แบบส่งเดชนะคะดังนั้นเราจะขอพูดถึงพวกเธอแบบผิวๆเผินๆออกไปในแนวทางความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็แล้วกันเนาะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยในเมื่อนี่เป็นการพูดถึงสมาคม STARDOM ครั้งแรกในรายการ Wrestling Mode ของเราเนาะจะให้เราพูดถึงแมตช์ของโมเน่อย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมด้วยการพูดถึงแมตช์อื่นๆที่เราได้ดูในศึก All Star Grand Queendom ไปด้วยนิดหน่อยก็แล้วกันนะ อาจจะไม่ได้พูดถึงทุกแมตช์นะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ดูครบทุกแมตช์คือถ้าจะดูครบทั้งโชว์ตั้งแต่ pre-show ยัน main show เนี่ยคือใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเลยนะ คือมันโหดมากรวมไปถึงเราก็อาจจะมีการอัปเดตเรื่องของสัญญา แล้วก็แมตช์การปล้ำหลังจากนี้ของ Mercedes Mone รวมไปถึงของ Trinity หรือที่ใครหลายคนอาจจะรู้จักกันในนามของอดีต Naomi อีกด้วยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงให้มันครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยก็แล้วกันเนาะนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะพูดถึงกันทั้งหมดในเทปนี้นะคะยังไงสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้ในช่วงถัดไปเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นกันนะคะเราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับ fan art น่ารักน่ารักที่ชาวช่องที่แฟนรายการแล้วก็แฟนคลับของเราได้ส่งเข้ามาให้กันด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยยังไงก็ตามสำหรับใครที่สนใจอยากจะส่ง fan art แบบนี้เข้ามาให้เราอีกเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาได้ทาง inbox ของแฟนเพจ Facebook The Catbian เลยนะคะเรารอดูอยู่นะ เอาละฮะ ถ้าหากว่าเราเรียงตามไทม์ไลน์เลยเนาะ เราจะมาเริ่มกันที่ศึก Sakura Genesis กันก่อนเลย ซึ่งศึก Sakura Genesis ในครั้งนี้เนี่ยก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ ในวันเสาร์ที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามเรียวโกคุโคคุกิคังอ่านถูกไหมน่าจะถูกแหละ ถ้าไม่ถูกยังไงสามารถแก้ไขให้เราได้นะคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟัง เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งแมตช์ของโมเน่ที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นแมตช์สามเศร้าชิงแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี ระหว่าง Mercedes Mone กับอาซึมิแล้วก็ฮาซึกินะคะสำหรับผลของแมตช์นี้ Mercedes Mone สามารถเอาชนะอาซึมิและฮาซึกิไปได้นะคะด้วยการจับอาซึมิที่กำลังรวบกดฮาซึกิอยู่เนี่ยมาใส่ท่า Money Maker ลงไปบนตัวของอาซึมิที่กำลังนอนอยู่บนพื้นเวทีอีกด้วยนะคะก่อนที่ Mercedes Mone เนี่ยจะจับกดอาซึมิจนสามารถนับจนถึงสามไปได้นะคะทำให้ Mercedes Mone เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะคะหลังจบแมตช์มายุอิวาตานินะคะได้ออกมาขอท้าชิงแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี กับ Mercedes Mone ในศึก All Star Grand Queendom ของสมาคม STARDOM ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นลำดับถัดไปนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงหลังจากนี้นี่แหละเราขอให้คำนิยามของแมตช์นี้เนี่ยว่าเป็นแมตช์ที่เร็วแรงทะลุนรกก็แล้วกันนะคะการดูแมตช์นี้เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนดูแมตช์มวยปล้ำหญิงที่กดเร่งความเร็วของเวลาแบบคูณสองอยู่นิดๆนะคะมัน เร็วแบบนั้นเลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแมตช์นี้มีอาซึมิซึ่งเป็นแชมป์ high speed ของสมาคม STARDOM ปล้ำอยู่ด้วยนั่นเอง แล้วไอแชมป์ high speed ที่ว่านี้เนี่ยก็คือแชมป์เจ้าแห่งความเร็วตามชื่อของมันเลยนั่นแหละ คนที่จะเป็นแชมป์เส้นนี้ได้เนี่ยต้องเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่มี perform การปล้ำบนเวทีที่รวดเร็วว่องไวจริงๆนะคะซึ่งส่วนตัวเราเนี่ยเราเคยดูแมตช์การปล้ำชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ high speed มานิดหน่อยนะคะประมาณ สองถึงสาม แมตช์คือเขาปล้ำกันได้เร็วแรงทะลุนรกจริงๆนะคะอันนี้อันที่จริงแล้วเนี่ยเผลอๆมันเร็วกว่าแมตช์นี้ด้วยซ้ำไปนะเพราะงั้นจะบอกว่านักมวยปล้ำหญิงที่ปกติแล้วปล้ำได้เร็วกว่านี้อย่างอาซึมิแอบผ่อนความเร็วให้กับโมเน่เพื่อให้โมเน่เนี่ยปล้ำตามได้ทันมันเป็นแบบนั้นจริงไหมเราคิดว่าจริงนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของโมเน่เองที่ขึ้นชื่อว่าก็ปล้ำได้ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะถ้าหากว่านับในโซนเมกาที่เธอจากมาเนี่ยแต่ตัวของโมเน่ก็พยายามถีบตัวเองขึ้นมาให้ปล้ำเร็วขึ้นไปกว่านั้นอีกจนถึงขั้นพอฟัดพอเหวี่ยงกับอาซึมิได้อยู่เหมือนกันเพราะงั้นเราคิดว่าเออทั้งคู่เนี่ยพยายามหาตรงกลางระหว่างกันและกันแล้วพยายามมาเจอกันตรงกลางนั้นมากกว่านะคะคืออาซึมิเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวแบกซะทีเดียวส่วนโมเน่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงเหมือนกันซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะฮะถึงแม้ว่าเออจะมีบางช่วงบางตอนที่แอบตะกุกตะกักติดขัดอยู่บ้างไม่ได้ลื่นไหลไปจนตลอดรอดฝั่งโดยที่ไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะคะแต่เรามองว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะมันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะลงตัวนะทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้เรื่องของความเร็วเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ใครหลายคนให้ความสำคัญกับแมตช์นี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเร็วก็ไม่ใช่ทุกสิ่งไม่ใช่ทุกอย่างมันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่ทำให้แมตช์แมตช์นึงเนี่ยมันออกมาเป็นแมตช์ที่ดีได้ซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยก็ยังมีฮาสกิที่เราเองก็ได้รับข้อมูลดีๆจากเพจมวยปล้ำเพื่อนบ้านอย่างอยากแชร์มานะคะว่าเออนักมวยปล้ำหญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ปล้ำไวนะแต่ว่าเป็นคนที่ปล้ำหนักมากกว่าเพราะงั้นมันก็เลยอาจจะช่วยทำให้แมตช์นี้เนี่ยมี dynamic ที่มากขึ้นเนาะไม่ได้สักแต่ว่าจะเร็วอย่างเดียวแมตช์เนี่ยมีความลงตัวมากขึ้นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราค่อนข้างจะชอบเกี่ยวกับแมตช์นี้นะคะคือความสร้างสรรค์ใน spot การใส่ท่าต่างๆไม่ว่าจะเป็น spot ที่ต้องปล้ำกันสองคนหรือแม้แต่สามคนก็ตามนะคะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆว้าวๆให้ได้ดูค่อนข้างจะเยอะเลยแหละแล้วแต่ละ spot ที่ ว่าเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ นอกจากจะทำให้แมตช์นี้เนี่ยมันมีสีสันแล้วก็ไม่น่าเบื่อแล้ว มันยังทำให้แมตช์นี้เป็นที่น่าจดจำมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ spot ปิดบัญชีของโมเน่ที่ใส่ท่าไม้ตายครั้งเดียวแต่ว่าน็อกคู่ต่อสู้ในแมตช์ไปได้ถึงสอง อันนี้เนี่ยคือโคตรเท่เลย ส่วนผลลัพธ์ของแมตช์อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตายตัวแล้วก็เดาทางได้ง่ายอยู่พอสมควรนะ ด้วยความสมเหตุสมผลความน่าจะเป็นแล้วก็ความเห็นของแฟนมวยปล้ำส่วนมาก ซึ่งมันก็แทบจะเป็นไปในทางเดียวกันอยู่แล้วอะนะว่าเออยังไงโมเน่ก็ยังรักษาแชมป์ได้อยู่นั่นแหละ แต่เราแอบแปลกใจอยู่นิดหน่อยนะที่โมเน่กดอาซึมิซึ่งเป็นแชมป์ high speed ได้ไม่ใช่ฮาสกิคือก็เป็นระดับแชมป์เหมือนกันเลยนะคะแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าส่วนการออกมาขอท้าชิงแชมป์ต่อหลังจากที่จบแมตช์ของมายุอิวาตานิอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอยกไปพูดในช่วงถัดไปทีเดียวเลยก็แล้วกันนะคะในเมื่อเราก็ต้องพูดถึงแมตช์ของทั้งคู่ในเทปนี้อยู่แล้วเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะแต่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 อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้เนี่ยคือแมตช์นี้วิกโมเน่ไม่เถิกไม่หลุดเหมือนแมตช์ที่เจอกับไคริแล้วนะฮะให้ตายสิมันต้องให้ได้แบบนี้สิเออคือมันแน่นหนาแข็งแรงทนทานต่อความเร็วแรงทะลุนรกของแมตช์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะถือว่าแก้ตัวได้ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่สี่ดาวถ้วนด้วยกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันที่ศึก All Star Grand Queendom ของสมาคม STARDOM กันต่อเลยนะคะ ซึ่งศึก All Star Grand Queendom ครั้งนี้เนี่ยก็ถูกจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามโยโกฮาม่า เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงแมตช์นี้กันก่อนเลยเนาะก่อนที่จะไปพูดถึงแมตช์อื่นๆในศึกนี้แบบประปรายนั่นก็คือแมตช์ชิงแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี ระหว่าง Mercedes Mone กับมายุอิวาตานินะคะสำหรับผลของแมตช์นี้เนี่ยมายุอิวาตานิสามารถเอาชนะ Mercedes Mone ไปได้นะคะด้วยการจับใส่ท่า Dragon Suplex จนสามารถจับ Mercedes Mone เนี่ยกดจนนับถึงสามไปได้ทำให้มายุอิวาตานินะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็กลายเป็นแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี คนใหม่ไปในทันทีนะคะหลังจบแมตช์ Mercedes Mone เนี่ยได้กล่าวขอบคุณแล้วก็ชื่นชมตัวของมายุอิวาตานิอย่างจริงใจอีกด้วยนะคะ บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรารู้สึก happy มากนะกับการที่ได้เห็นแมตช์ดีๆแมตช์สนุกๆจากโมเน่แบบสม่ำเสมออย่างนี้เนี่ยซึ่งแมตช์นี้ก็ยังคงเป็นแมตช์การปล้ำของโมเน่ที่ทำออกมาได้น่าทึ่งไม่แพ้แมตช์ที่ผ่านมาของเธอเลยนะคะถึงแม้ว่านี่มันจะเป็นแมตช์ที่เธอเสียแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี ก็ตามซึ่งเราเชื่อว่ายังมีใครหลายคนที่ยังข้องใจกับเรื่องนี้ไม่หายเช่นเดียวกันนะคะว่าเฮ้ยทำไมโมเน่ถึงเสียแชมป์ไวจังเพิ่งจะถือแชมป์ไปได้แค่หกสิบกว่าวันเองไม่ใช่หรอแล้วแบบนี้เนี่ย booking การถือแชมป์ของ Mercedes Mone ในสมาคม New Japan Pro Wrestling กับ Sasha Banks ในสมาคม WWE มันจะไปต่างกันตรงไหนวะเอาล่ะในเมื่อเราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแล้วเราก็ขอพูดถึงผลลัพธ์ของแมตช์นี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือด้วยความที่สัญญาของโมเน่กับสมาคม New Japan Pro Wrestling เนี่ยมันเป็นสัญญาระยะสั้นเนาะโมเน่มีคิวการปล้ำเพียงไม่กี่แมตช์เท่านั้นถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาออกไปแต่ว่าไอการพูดคุยนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้สิ้นสุดดีในตอนที่แมตช์นี้กำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้นั่นแหละไม่ได้มีความผิดปกติอะไรทั้งนั้นนะซึ่งเราเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะแต่ก็เหมือนกับที่เราเคยบอกไปหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะคะว่าต่อให้ในบางทีเนี่ยผลลัพธ์ของแมตช์มันอาจจะออกมาไม่ถูกใจสักเท่าไหร่แต่ถ้าแมตช์มันออกมาดีเราก็ยอมรับได้นะคะซึ่งแมตช์นี้เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีดีอย่างไม่มีข้อกังขาอย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะคะโมเน่กับมายุเนี่ยมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะคนหนึ่งก็เน้นปล้ำไวส่วนอีกคนหนึ่งก็เน้นปล้ำหนักแล้วแมตช์นี้เนี่ยก็ปล้ำกันได้เดือดมากเดือดชนิดที่ว่ามายุเตะโมเน่หัวปูดเป็นลูกมะนาวเลยนะคะโหดมากซึ่งจากคำบอกเล่าของเพจมวยปล้ำเพื่อนบ้านหลายๆเพจที่เขาดูมวยปล้ำญี่ปุ่นเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติของโซนญี่ปุ่นเขาอะนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ปกติสำหรับโซนเมกาสักเท่าไหร่เพราะงั้นคนที่เพิ่งจะตามมาดูเนี่ยอาจจะเกิดอาการ culture shock กันไปเป็นแถบๆได้นะคะเพราะงั้นไม่ต้องตกใจนะอันนี้ขอเตือนขอบอกเอาไว้ก่อนเลยก็แล้วกันสิ่งหนึ่งเลยที่เราชื่นชอบแล้วก็ต้องขอชื่นชมเกี่ยวกับแมตช์ของโมเน่แล้วไม่ใช่แค่แมตช์นี้แมตช์เดียวนะแต่ว่ารวมไปถึงทุกๆแมตช์ที่ผ่านมาเลยทั้งแมตช์ที่ปล้ำจนได้แชมป์แมตช์ที่ปล้ำป้องกันแชมป์ได้ แล้วก็แมตช์ที่จะต้องเสียแชมป์จนถึงตอนนี้เนี่ยโมเน่อาจจะปล้ำไปได้แค่สามแมตช์เท่านั้นนะคะแต่ว่าทั้งสามแมตช์เนี่ยล้วนแล้วแต่มีคุณภาพแล้วก็ยังให้อารมณ์ความรู้สึกในการดู mood and tone ในการปล้ำแล้วก็ storytelling ในแต่ละแมตช์ที่แตกต่างออกจากกันโดยสิ้นเชิงอีกด้วยนะคะแต่ละแมตช์เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำเป็นของตัวเองซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากจริงๆนั่นแหละเราชอบอะไรที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณแบบนี้เยอะเลยนะคะแล้วเราชอบการเล่าเรื่องของแมตช์นี้มากนะที่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็เล่ามาตั้งแต่ก่อนเริ่มแมตช์ผ่านพวกงานแถลงข่าวอะไรต่างๆนานาสานต่อเรื่อยมาจนนำมาเล่าต่อให้จบผ่านแมตช์การปล้ำนี้นี่แหละโมเน่ที่แสดงออกแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะว่าเธอเนี่ยไม่เคารพแล้วก็ไม่ยอมรับในตัวของมายุเลยพยายามหาทางที่จะดูถูกหรืออาจจะเรียกได้ว่าบูลลี่เลยก็ได้นะคะตัวของมายุเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการแสดงออกเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวความกังวลว่าจะถูกเอาชนะของตัวโมเน่เองมากกว่าสังเกตได้เลยนะว่าในแมตช์นี้เนี่ยโมเน่แกดูมีความหิวกระหายที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้บนเวทีของเธอให้ได้ไวกว่าแมตช์อื่นๆที่ผ่านมานะคะและเมื่อโมเน่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยไม่ว่าจะใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตามจนแล้วจนรอดนะคะโมเน่ก็เลยน็อตหลุดเกิดอาการลนลานจนนำไปสู่ความประมาทแล้วก็พลาดท่าแพ้กับมายุที่มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ไปแบบใสสะอาดในที่สุดนะคะคือด้วยความที่เราเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในสมาคม STARDOM แบบใกล้ชิดแต่ก็พอจะทราบจากเพจมวยปล้ำเพื่อนบ้านอย่างอยากแชร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะว่าเออแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยมายุตัดสินใจสละแชมป์อีกเส้นหนึ่งเพื่อมาชิงแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี เส้นนี้เพราะงั้นจะบอกว่ามันเป็นการ finish the story ของมายุก็ได้เช่นเดียวกันนะคะด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ว่ามานี้เนี่ยมันทำให้ถึงแม้ว่าเออเราอาจจะไม่ได้เชียร์มายุนะเราเชียร์โมเน่แต่เราก็ประทับใจแล้วก็ยินดีกับชัยชนะของเธอในครั้งนี้ไปด้วยเอาเป็นว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในแมตช์นี้เนี่ยมันทำออกมาได้น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยเออถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ติดตามดูมันมาตั้งแต่แรกหรือไม่ได้เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ว่าแมตช์นี้แล้วก็ story ของมันเนี่ยก็ยังสามารถทำให้เรารู้สึกประทับใจได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่สี่ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยนอกจากแมตช์ของโมเน่ในศึก All Star Grand Queendom แล้วนะคะก็ยังมีแมตช์อื่นๆที่น่าสนใจ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยได้ดูแล้วก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังได้ไปลองดูตามเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะขอไล่เรียงไปตามไทม์ไลน์เลยก็แล้วกันนะคะมันจะมีแมตช์ในช่วง pre-show ที่สามารถดูได้ฟรีผ่านทางช่อง YouTube ของสมาคม STARDOM นะคะอย่างแมตช์แท็กทีมหญิง แปด คนระหว่างทีมโอเอโดไทกับทีมคลับวีนัสที่แถมเทก้ามาด้วยอีกคนหนึ่งนะคะคือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่ามาจับกันในแมตช์นี้แบบเฉพาะกิจเนาะซึ่งหลังจากที่เราได้ดูแมตช์นี้จบเนี่ยเราดันโดนตัวแถมอย่างเทก้าตกเฉยเลยนะคะคือชอบมากลุกโดนใจมากๆเลยนะเผื่อว่าใครอยากจะไปตามดูแล้วก็จะโดนตกเหมือนกันสำหรับคนที่อยากจะดูไคริปล้ำก็มีแมตช์แท็กทีมหญิง หก คนชิงแชมป์ Artist of STARDOM ระหว่างทีม Restart ซึ่งตัวไคริเนี่ยอยู่ทีมนี้นะคะกับทีม Prominence ให้ได้ดูอยู่นะซึ่งตัวแมตช์เนี่ยก็จัดว่าเฮ้ยสนุกสนุกมากเลยต้องไปดูส่วนอีกแมตช์หนึ่งที่เราก็ไม่อยากให้พลาดเช่นเดียวกันเนี่ยคือแมตช์คู่เอกของศึก All Star Grand Queendom นี้นี่แหละอย่างแมตช์ชิงแชมป์ World of STARDOM ระหว่างจูเลียกับตั้มนากาโนะที่บอกได้เลยนะคะว่าโคตรดีโคตรโหดโคตรมันโคตรเดือดแมตช์โมเน่ที่ว่าดีที่ว่าเดือดแล้วเนี่ยแมตช์นี้ดียิ่งกว่าเดือดยิ่งกว่าอีกคือของโมเน่ใช่ไหมแค่ปล้ำจนหัวโนแต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยคือเขาปล้ำกันจนแบบตั้มหน้าบวมเป็นซาลาเปาหลังจบแมตช์เลยอะคือโหดมากโหดจริงๆถ้าใครสนใจแนะนำนะคะแนะนำและสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าเฮ้ยหลังจากที่โมเน่ต้องเสียแชมป์หญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี ของตัวเองไปเพราะว่าสัญญาที่มีอยู่กับทางสมาคม New Japan Pro Wrestling ได้หมดลงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขาได้มีการขยายระยะเวลาสัญญาเพิ่มเติมแล้วดังนั้นแฟนมวยปล้ำแบบเราๆเนี่ยก็ยังจะได้ดูโมเน่วนเวียนกับการปล้ำในญี่ปุ่นในสมาคมมวยปล้ำของญี่ปุ่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะซึ่งแมตช์ถัดไปที่โมเน่จะได้ปล้ำเนี่ยก็มีกำหนดการออกมาแล้วนะคือแมตช์หาแชมป์หญิง New Japan Pro Wrestling Strong คนแรกนั่นเองนะคะขอเรียกสั้นๆว่า New Japan Strong ก็แล้วกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าโมเน่ชนะทัวร์นาเมนต์หาแชมป์คนแรกนี้ แล้วก็ได้เป็นแชมป์หญิง New Japan Strong เนี่ย ก็มีโอกาสอยู่นะ ที่เธอจะได้มาบรรจบพบเจอกับ Trinity ที่ตอนนี้เนี่ยเซ็นสัญญาอยู่กับสมาคม Impact เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าสองสมาคมนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็มักจะจัดอีเวนต์ร่วมกันอยู่บ่อยๆ อย่างที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยก็มีอีเวนต์ Multiverse Unite สอง นะคะซึ่งมันจะเป็นการจัดอีเวนต์ภายใต้ชื่อ Multiverse Unite เป็นครั้งที่สองของปีนี้อีกด้วยนะคะแต่ว่าผลตอบรับน่าจะดีก็เลยจัดแบบรัวๆเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลกำไรของพวกเราคนดูแล้วแหละนะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกตั้งแต่ระดับแมวบ้าน แล้วก็ระดับแมวป่าขึ้นไปเนาะที่ได้ทำการกดสมัคร YouTube Membership ของช่อง The Catbian เข้ามา เพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับรายการ Wrestling Mode รวมไปถึงรายการอื่นๆในเครือ The Catbian ของเรานะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย รวมไปถึงต้องขอขอบคุณเหล่า supporter ที่น่ารักทุกคนด้วยนะที่ได้ทำการ donate เงินเนาะเข้ามาให้กันผ่านทางทั้งช่องทางของ True Money Wallet หรือแม้แต่จะเป็นช่องทางของ Super Chat Super Thanks แล้วก็ Super Sticker ต่างๆ ก็รวมไปด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode เนี่ยได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการ donate ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ทาง True Money Wallet นะคะล่าสุดเลยตอนนี้สามารถกดเป็น Super Chat Super Thanks แล้วก็ Super Sticker ให้การผ่านทางคลิปวิดีโอหรือว่าทาง live stream ได้แล้วนะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจรวมไปถึงสามารถกดสมัครสมาชิก Membership แบบเป็นรายเดือน สนับสนุนกันแบบต่อเนื่องให้กันได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ถ้าเกิดว่าสนใจเนาะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ